เอ้าชุดสีก็คือบ่คือกัน กาบคือบ่คือกัน
อันอันกาบไฟไหม้ครับ
ผู้ใดคือขวางนี่เผารถเจ้า
อันบักโนะครับบ้านหมึกเขียว
บัก
โอ้ย โอ้ยเรามาเบิ่งกันจัง
สร้างโลกมาเมืองขี้เมาให้เส้นยังได้ไหม
เอาออกได้
นะครับน็อตทองครับทางคันมีน็อตทองตัวเดียว
โอ้ เนาะ เมื่อเมื่อหัวหัวสิตายหัวหัวหัวยังไงตลก
บักนก บักไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
ติดใจ
ผมผมไม่เกี่ยว
บ่บ่เกี่ยวเนาะ
สั่ง
สตาร์ทให้ฟังดู
อันนี้
เอาสิรอดบ่นี่สิรอดบ่นี่ สาธิตไต่ต่ำสาธิตไต่ต่ำ
เอ้ยยังได้
อ๋อ
ได้
มึงลองมาเล็งกินก๊อก
ไม่ได้กิน ลมลมลม
สนองก็แกง
มาแข่งหมด
อุ้ยนักก็เทหน้าผมอีกแล้วนี่ คุณหน้า เอาใจสายช้อปปิ้งช็อปแหลกผมมีแอปช้อปปิ้งออนไลน์หรือห้างสรรพสินค้าออนไลน์มาแนะนำให้ทดลองใช้กันก่อน แอปนี้มีชื่อว่า Fingo มีสินค้ามากกว่า สี่หมื่น รายการ อย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าอีกอื่นๆมากมาย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ซื้อหรือช็อปของถูกๆอีกมากมายหลายรายการ ลองดาวน์โหลดมาใช้กันก่อนขั้นแรกสมัครเป็นสมาชิกกดลิงก์สมัครสมาชิกได้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ได้เลย กดเข้าไปแล้วสมัครสมาชิกกันก่อน สมัครเสร็จแล้วดาวน์โหลดแอป Fingo เพียงเท่านี้ก็ได้ช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกๆเชิญไปช้อปปิ้งให้จุใจ
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะ วันนี้ก็พบกับผม Pz TV
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs>
พี่พี่เสร็จอยู่หลังกล่องพี่
เราเล่นครับเราเล่น
โอ้
เปิดเปิดตัวให้ตากล้อง
เปิดตัวไปตากล้องวะตากล้องวะ
เพราะว่าตากล้องเป็นเป็นเจ้าของช่อง
นี่
<laughs> จะเบิร์นดี
<laughs> เป็นยังไงครับเนี่ย จะมารีวิวรถใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ
ไหนเอาคันไหนก่อน
คันไหนก่อนก็ได้เลย
ไหนไปไปเดินทัวร์เดินทัวร์
เดินทัวร์
อ้าวรอแดงๆนี่มัน
เอาเอาคันนี้ของผมก่อนเนี่ย
เออ ยังไงเนี่ยแต่งอะไรไปบ้าง
หลักๆก็จะมีล้อครับ
หลักๆก็จะมีล้อ
ล้อ M Speed ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ล้อนินล้อนินจาสปีด
นินจาสปีด
แมนครับ
โอ้แล้วก็อะไรด้านในนี่
ดุ้งใหญ่
แล้วก็ ดูดรถ
ดูสด
ตัวสั้น
โอ้กองเคลื่อนว่ากองเลดวะ
แมน
กองเลด
กองเลด
แค่นี้เราแต่ง
แล้วก็ข้อโหลด
คอโหลดซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาคู่ละเก้าสิบ
คู่ละเก้าสิบ
เนี่ยทุกวันนี้ใส่ไม่ได้นะ
อ้าวคือใส่บ่ได้
ตำรวจจับนะ
อ๋อบอกชื่อและที่อยู่ด้วยนะ <laughs> แล้วคันคันคันนี้หมดซ้ำนี่บ่
แค่นี้ครับ
แค่นี้แล้วคันนี้อ่ะเจ้าของรถไปตายใส่แล้ว
เจ้าของรถไม่ไม่รู้ไปทำที่อะไรที่ไหน
นู่นนู่นครับเจ้าของรถครับเห็นผู้ขี่หมด
อ่า คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไล่เบาครับ
ไม่เบา
เพราะว่าคลิปมันไทยทั้งคัน
โอ้ แล้วคันนี้ลูกอะไรครับนี่
ลูกอะไรเจ้าของรถไม่ได้บอก
โอ้หมกวะ
ใช่
ตรงนี้จะหมก
แล้วก็เพิ่มเติมคือมีไฟหน้า แอล อีดี
โอ้ไฟ แอล อี ดี ครับโอ้ยบ่ธรรมดาเลย
สองคันนี้ใส่เหมือนกันเลยเนี่ย้
โอ
เนี่ยคันนี้ก็ใส่เนี่ย
อืม ซื้อมาเท่าไหร่หลอดไฟเนี่ย
หลอดละ ห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบกว่าบาท สติกเกอร์ช่างจอย ช่างจอยวังม่วง
อืมเราจ่อยอะไร
ทอทอได้สนะทอ
อันนี้เป็นท่อหมกครับ
ออกมาแล้วนะ <laughs> ว่ะออกมาโลด อู้บักอะไรกับพ่อบักอะไร
นี่นี่เนี่ยท่อหมกท่อหมก หมกใบตองครับ
มกบ่ คาเมนทอหนูให้ยังไงบัดนี้เอาไปเอาหมูเอาหนูเอาหนูมามัดใส่
แม่นดังขีดขีดคือนู้เลย
บัวจะฟังที
เอาจังฟังเสียงหน่อยจังฟังน้ำหลังเนาะคือเสียเบ็นอยู่ทางหลังนี่
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
เดี๋ยวหันกล้องไปมันสิเต้นมันลิงกันกล้อง
ฟังเสียงถ่ายคลิป
ฟังเสียงเนาะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอ่ะ
ยังเลยวะดิ
ฟังเสียงรถถ่ายคลิป
เอาขั้นนี้ขั้นนี้ครับ
คันนี้คือแบบเรียบเหลือง
โอ้เวฟเหลือง เวฟเวฟรถทรงพระบ่นี่
ใช่
โอ้
รถทรงยาคู
ยกทรงยาคู่ ปัจจุบันนี้โมเมนต์แล้ว
ปัจจุบันปัจจุบันนี้ฉายาของมันคือเว็บเหลืองแคมดังครับ
โอ้
ดังแขกๆๆ
โอ้
ก้านรวม
บ่
แล้วก็ก้านหลวมเลยเจ้าของรถเขาบอกมาเมื่อกี้
อืม บ่ ว่าซ่าน
อันนี้ทำทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
แต่ก่อนแต่ แต่ก่อนใส่ดูดสดครับ
โอ้ตะกร้า
เป็นดูด เป็นดูดสดหกไม่ครัว
ฮะหกแม่ครัว
ใช่
บ่ ตลกเนาะ
งงไหมล่ะ
จะมันเอาเอามาใส่ให้ยัง
งงไหมมันจะเป็นปากปากกระป๋องน่ะ
เออปลากระป๋อง
สองกระป๋อง
เออ
เอามารวมกันป๋องละสามแม่ครัวมันก็เป็นหกแม่ครัว
บ่
ใช่
โอ้เข้าใจเหรียญมุก
Very good
เวลีกูดนี่ โอ้ยรอรอรถสี่ได้เลย
ลอตตี้เหรอครับ
เพ่นเอาบัว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ลอตลอตตี้ ล้อมาเชสหรือเปล่า
หัว
มาเสียจังเลย
เบิงเบิงครับเบิง ทุยอยู่ทันฟอร์มือครับสามารถถอดได้เลย คุณน่าถอดได้วะมีรถทั้งเบิดกับซิมีอยู่สี่คันเดี๋ยวจะไปรีวิวเทนานำใส่ไหม
ใช่
หอยมาสี่บุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่นี่มันก็บอกว่าตีเลยเออเขาไปโลด
<laughs> เขากล้อง
มีอีหยังแน่น่ะ
เขากล้องบ่ตายกับเพื่อน
ว่าสิไปรีวิวเบิดเนาะ
บ่คือบ่คือเขาโล่งหรอก
ครับ โจ๊กครับ
โชค ของอะไรเนี่ย
วาย เอส เอส
วาย เอส
เขาไม่ได้จ่าย
ไรเอส ห้า
สเตอร์เบอร์อะไร
สามสิบฟันครับ
สามสิบฟันโอ้เอ้าชุดสีก็คือบ่คือกัน กาบคือบ่คือกัน
อันอันกาบไฟไหม้ครับ
กูได้คือควางเลยเผารถเจ้า
อันบักโนกครับบ้านบักเขียว
บัก
โอ้ย โอ้ยก็เรามาเบิ่งกันจัง
สร้างโลกมาเมืองที่ว่ามันจะยังได้ไหม
เอาออกได้
ครับน็อตทองครับธนาคารมีน็อตทองตัวเดียว
โอ้ เนาะ เมื่อหัวหัวสิตายหัวหัวหัวยังไงตลก
บักน้อง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมผมไม่เกี่ยว
ติดใจ บอกบ่เกี่ยวเนาะ เออบอกชื่อพร้อมที่อยู่ไว้นะ โอ้ยสติกเกอร์อันนี้อะไรช่างจอย ช่างจอยว่างม่วงว่างม่วงเป็นบ่
จอยอะไรซิ่ง
คือกันเนาะกับคันนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยชัดปานใดมันเก่าเนาะ
จะโดนไล่ดิ
มุนน่ะ ทอแล้วก็เอามาคัด คัดคัดเข้ากระดาษใส่มาคัดจนเงา
จนเหลืองครับจนเหลือง
เลื่อม เลื่อมก็ห้ามผมรถรถผมยังไม่ได้รีวิวอยู่ รีวิวรถเดิมครับ รีวิวอันนี้อะไรแต่งเทน่าครับเทน่าหุยสังกะสีบาดหัว
โมแมนครับผมบ่เกี่ยวครับผมบ่เกี่ยว
เทน่าครับผม
รีวิวรถนะ
แล้วก็โอ้โหไม่มีอะไรครับนอกจากสติกเกอร์ Pz นะครับผม แล้วก็ประกับแต่งครับแค่นี้แหละ ไม่มีครับไม่มีของแต่งแล้วก็คันนี้คาบูแดดคาบูแดดนะ ลูกแดดแต่ว่าแม่งไม่วิ่งเลยสเตอร์ สิบสี่อ่าสามสิบ จะทดเชี่ยอะไรน้อยจังเลย ไหนฟังเสียงไปเริ่มแล้วขั้นผุนมา
เดี๋ยวมาตายของเบิ่งแล้ว
สตาร์ทใส่ฟังสตาร์ทได้ฟังแน่
เอาแบบแบบเราตัดเลยว่ะถึงได้เลยเนาะ
เฮ้ยบ่ต้องรับตัด บิดมันสตาร์ทซื้อบิด
นี่เดิมๆว่า ทอบริแต่งแล้วก็มาฟังเสียงกล่องดีกว่า อ่าพอพอแล้วคันนี้มันวิ่งได้เท่าไหร่ครับเวฟคันนี้
อ่าตอนหมอบร้อยยี่
ตอนหมอบร้อยยี่
ตอนนั่งร้อยสิบกว่า
ตอนนั่งร้อยสิบโอ้สเตอร์เบอร์เท่าไหร่ปัจจุบัน
สิบสี่สามสี่
สิบสี่สามสี่
ครับ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้จัด
เหม็นเหม็นแปลว่าปลาแดกเน่าเนาะร้อยเศร้านี่ ต้องร้อยหกปุ่นเนาะ จังสี่อันนะ
เดี๋ยวที่ไรก็ร้อยสี่
คันนี้ได้ป่ะนี่ฟังเสียงคันนี้บ้าง
กูกูสี่ยันลงอยู่นะ
ลง
โมรถปีนไปยักไปลูกโตไปยักนี่
ลูกโตเนาะ
รูปก็เป็นห้าวบานนี่เลย
บัว
เกียร์บัง
เอาสตาร์ทได้ฟังดู
วางแล้ววางแล้ว ไอ้
เอาสีรอดวะนี่สีรอดวะนี่ สาธิตไต่ต่ำสาธิตไต่ต่ำ
เอ้ยยันได้
เอา
ได้
มึงลองมาเล็งกินก๊อก
ลงลงลง
สนองก็แกง
ว่าแกงโหด
อุ้ยนักก็เทหน้าผมอีกแล้วนี่ คุณหน้า ครับเบิดนิดนึงเบิดนิดนึง คันนี้ก็ อ่ะจับ อ่าคันนี้มันก็คาบูเดตนะครับผม ลูกลูกเท่าไหร่บอกได้ไหมเนี่ย ลูกเดิมว่าสันลูกเดิม
ลูกเดิมครับผมไม่เดิมเหมือนกันครับเดิมลงกึ่ง
เดิมเดิมลูกกึ่งลงกึ่ง
ครับคันนี้ครับ
บอกกับว่าถือว่า
เดิมลงกึ่ง
อ่ะสตาร์ทให้ฟังนะครับ รถ โอ้ลูกลูกโตลูกโต โอ้โอ้ลูกโตลูกโตลูกโต
เรียนเรียนกันนะเลย
โอ้ย ดูทดบ่คันนี่
บัวครับ
กองเดิม
นี่นะครับไอเว็บเรื่องแคมแคมดังครับ
โอ้ เว็บเหลืองแคมดัง ว่าสั่น
ไปฟังใกล้ๆ
ตะกร้าตะกร้านะ ตะกร้านากันสั่น คันนี้ไพ่สีอาซาสตาร์ทไปฟังเนี่ย คุณน่าเสียเบน
ไม่ไม่ไม่
รถผมเองเลยครับผมขาดได้ใบกล่องที่กล่อง ท่อเดิมครับท่อเดิม คาบูแดด โอ้หลอบตัดหลอบตัด อันละ สตาร์ขึ้นอ่าทั้งเบิดทั้งเบิดทั้งรอบนี่มีรถสองที่อยู่สองคันสี่จังหวะสามคัน แล้วก็ซีซีความเร็วความแรงมันก็บ่คือกัน ไปยังไงครับไปยังไง
ไม่มีอะไรครับ
ผมผมบ่ได้เซฟอาจารย์
อืมผมไม่ได้เสีย
นี
อืมผ่มถูกมา
<laughs>
ผมถูกมาผมไม่ได้เสีย
ผมสูบมาผมบ่ได้เซฟ อาจารย์นะเอาบ่ได้แนะนำตัวโอ้ยเอาแนะนำตัวอีกเทื่อนึง
ผมบอยครับ
บอยอะไร
บอยน้องคุณ
บอยน้องคุณมันยังเลยครับยังนี่เอาเล่นนี้แล้ว
อยู่หนักอยู่หนักอะไรเป็นไง
มันอายแหงอันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนครับ
เบน
เป็นขอลา
เบนคอลาเนาะมีเฟซเนาะ
เอฟบี ครับ
เบนคอลา
ครับ
อืม
เฟซบุ๊กผมบอกบอยสายหมวก
ต้องตามไปครับผมชื่อเฟซชื่ออะไรแนะนำตัวกันก่อน
ถ่ายโคล่า
ใช่เขาลาครับ
ไทยคอลา
ครับ
ซื้อไทยเนาะ
ครับ
เออไม่อยากไทยมันโดดเดียวมันเสียนั่นกล่องมันสีม่วงครับ กล่องมันสีม่วงสูตรได้วะ อ้าวให้เบิ่งกันเทื่อสุดท้าย นี่
ถ่ายเรื่อยๆนะสิไปเลยนะมัน
โอ้ยฟ้าไปใช้เดี๋ยวนี้เฮ้ย
ไปสนามตะกร้อ
โอ้สนามตะกร้อ เตะตะกร้อน้องเขาวันนี้
ไม่ได้ตีครับ
เว้ยเตะไรเตะคนสขางสนามเหรอ
ปากสิครับอยู่ดิน
<laughs> อ่ามีอะไรจะบอกไหมครับ
ก็ไม่มีนะครับ
บ่มี
เพราะว่าช่วงนี้ผมมันแม่งโล่งเกินไปว่ะ
ฮะผมคือแม่งลุง
เนี่ยสมองโล่ง
โอ้สมองเอาไปใช้ไปเลย
เอาไปหัวโปรตีน
หัวโปรตีน <laughs> เอาสมองไปเก็บไว้หัวโปรตีน
ไปก็ไปก็
อ่าอ่าบาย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 ไปเนี่ย
เพื่อ
เอาเพื่อ
อะไรวะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube
ครับใครได้ครับไม่ต้องไลค์ไม่ต้องไลค์
Pz TV คุณหน้าทางคุณเท้าแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไปลูกโตบ่นะ
โอ้
ไปซ้ำนี่ละครับ
ตกลงเหรอ
เอาใจสายช้อปปิ้งช็อปแหลกผมมีแอปช้อปปิ้งออนไลน์หรือห้างสรรพสินค้าออนไลน์มาแนะนำให้ทดลองใช้กันก่อน แอปนี้มีชื่อว่า Fingo มีสินค้ามากกว่า สี่หมื่น รายการอย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าอีกอื่นๆมากมาย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ซื้อหรือช็อปของถูกๆอีกมากมายหลายรายการลองดาวน์โหลดมาใช้กันก่อนขั้นแรกสมัครเป็นสมาชิกกดลิงก์สมัครสมาชิกได้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ได้เลย กดเข้าไปแล้วสมัครสมาชิกกันก่อน สมัครเสร็จแล้วดาวน์โหลดแอป Fingo เพียงเท่านี้ก็ได้ช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกๆเชิญไปช้อปปิ้งให้จุใจ